มีทั้งหมดสิบ มีทั้งหมดสอง แบบนะครับ มีทั้งหมดแปดแบบนะครับ มีแปดแบบนะครับ มีไฟ ไฟฟ้าลมไม้ น้ำ และสายฟ้านะครับ และเหล็กนะครับ สายฟ้า สายลม ป่าไม้ พายุ ป่า พลังโกรธและเหล็กนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวแรก มีทั้งหมดสิบห้า ห้าและอันที่สองก็จะเป็น เป็น เก้า สิบสี่ สิบสี่ ตัวด้วยกัน รวมเป็นยี่สิบเก้านะครับ ตั้งแต่ตัวแรกคือ Albert Sir War Margin จะเป็นนักรบตัวลำดับแรก ลำดับที่สองคือ Thunder Shield เป็นนักรบสายดาบสายฟ้า ตัวที่สามคือ Blizzard Archer Andres เป็นนักรบดาบวารี Hyper Ragnar Max Clover เป็นนักรบเกราะ เหล็กพลังความโกรธ รงเล็บ และนี่ก็คือ Hyper Blazer Geezer เป็นพลังเพลิงธาตุไฟ พลังที่ห้า Hyper Drive Wilsilian Grantorius เป็นนักรบ ปีศาจแห่งความชั่วร้าย Hyper X Taurus เป็นหุ่นยนต์ วัวกระทิง ขวานคู่ Hyper Rex Sphinx เป็นหุ่นยนต์ เป็นตัวสฟิงค์ ผสมกับสายฟ้า โรนินฮาคุวะ กิ เป็นนักรบเกี่ยวกับนินจา อันนี้ก็คือ Wings Reloster เป็นนักรบ ปีก ปีกสวรรค์ ตัวต่อไปก็จะเป็น Fire Button Fighter นักรบกระบองไฟ ตัวต่อไปก็คือมาฮาโคโรเทนเคียวจินนะครับ นี่คือดาบนะครับ นี่คือดาบของนักรบนั่นเอง ซึ่งดูหน้าจากสีหน้าของดาบแล้ว ดูพลังจากดาบสิ มีความคมชัดด้วย อันนี้เป็น Silver Knight Volcanion ตัวต่อไปเป็น Wing Fighter Gladiatron Abel Dragon Rage Kaiser เป็นนักรบ สามพลังในหนึ่งเดียว และตัวต่อไปก็จะเป็น เป็น Xavier Scrutinius Water Gazer เป็นนักสองตัวนี้จะมีผ้าคลุมอยู่ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น นักรบต่อสู้เป็นคู่ศัตรูของตัวนี้ด้วย ตัวต่อไปก็คือ X Knight Gearzer เป็นนักรบอัศวินพัน X มาพร้อมกับดาบ X Saber และ X Knight Shield คอยต่อสู้กัน Fire Buster Fire Buster ตัวนี้ จะใช้พลังไฟเป็นหลัก ตัวต่อไปก็คือ Metal Voyager อันนี้เป็นหมัดต่อสู้หมัดสนับมือสองข้างเป็นรูป สนับมือสายฟ้า ตัวต่อไปก็คือราวานะจีบัสเตอร์ ราวานะจีบัสเตอร์ก็คือตัวยักษ์ของทศกัณฐ์ ตัวต่อไปคือโลมอนกรันเดอร์ และอันนี้คือต่อต่อไปคือวอลทารอนและวอลเดอร์และตัวต่อไปคือโรบอนดิงเกอร์ ตัวต่อไปคือแบทไรเดอร์ บัสเตอร์เวเดอร์กรอสไฮวอริออนและตัวสุดท้ายก็คือไฮเบอร์ไดการิออนไซคลอปเป็นยักษ์ตาเดียวนั่นเอง